เรื่องของการปฏิบัติการของพี่น้องทหารไทยนะคะในทุกๆพื้นที่ณวันนี้ยังคงตรึงกำลัง และก็มีการรายงานอย่างกองทัพอากาศเองเนี่ยเริ่มที่จะมีการใช้ตัว เอฟ สิบหก นะไป ทิ้งระเบิดนะในหลายพื้นที่ที่เป็นคลังอาวุธของกองกำลังกัมพูชา ในส่วนของจังหวัดอุดรมีชัยด้วยนะคะเดี๋ยวมีรายงานเพิ่มเติมกัน แต่จะเห็นว่าปฏิบัติการครั้งนี้ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเราพุ่งเป้าไปที่อาคารร้าง ไม่ว่าจะเป็นอาคารร้างสแกมเมอร์บ่อนคาสิโนจะใช้งานไม่ใช้งานก็ตาม เหมือนเราย้ำอีกครั้งหนึ่งแหละค่ะว่านี่คือฐานปฏิบัติการของฝั่งกัมพูชา แล้วก็เป็นรายได้หลักไงของฝั่งกัมพูชาด้วย
ทุบหม้อข้าวเลย
ทุบหม้อข้าวเลย คือไม่ต้องมีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีการประชุมครม.ค่ะนายกอนุทินก็ให้สัมภาษณ์นะหลายประเด็นด้วยกัน ทั้งเรื่องของ โดรนพีชีพนะของทางกัมพูชาก็ถามว่าได้รับรายงานเรื่องนี้หรือยัง ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายกองทัพเขามีแผนในการเผชิญเรื่องนี้อยู่แล้ว อยากที่จะให้กำลังใจทหารเยอะๆ ไม่อยากที่จะให้ไปวิพากษ์วิจารณ์การทำการทำงานของทหาร เพราะตอนนี้พวกเขาแนวหน้าต้องการกำลังใจ ส่วนที่กัมพูชาบิดเบือนข้อมูลที่ฝ่ายไทยแถลง เราจะมีการทำงานเชิงรุกในการอธิบายต่อนานาชาติอย่างไรบ้างเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้มีการเชิญเอกอัครราชทูตทั่วโลกมารับฟัง แล้วก็มีการชี้แจงไปที่สหประชาชาติแล้ว
ค่ะ
รวมไปถึงข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เรามีเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากฝั่งไทย เราไม่ได้มีการปรุงแต่งแต่อย่างใด ถามเพิ่มเติมว่า
ก็
ฮุนมาเน็ต
ท่านรัฐมนตรี
นายกของกัมพูชามีการติดต่อขอเจรจาไหมท่านก็บอกตอนนี้ยังไม่มี แล้วก็ย้ำด้วยว่า
บ่าย
เราเนี่ยแสดงแสดงจุดยืนของเรา และแสดงความเป็นไทยของเราในการปกป้องแผ่นดินไทยค่ะ
มีความก็ท่านรัฐมนตรีประเทศไทยให้กับผู้ที่คิดไม่ดีกับประเทศเราได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้กำลังใจกับผู้ที่กำลังปกป้อง อธิปไตยแล้วก็แผ่นดินของเราดีกว่านะครับ
จะจะไม่มีเหตุการณ์จะไม่มีเหตุการณ์เหมือนในอดีตที่ทหารกำลังดำเนินการแต่มีเสียง
ท่านนายกหมายความว่าเราจะตอบโต้จนกว่าเขาจะไม่มีกำลังตอบโต้เรากลับมาถูกไหมครับท่านนายก เราจะดำเนินการตามที่เสทบบอกใช่ไหมครับคือทำให้สิ้นสภาพ
แต่มีเสียงไปขอให้ทหารหยุดอะไรตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะท่านนายก
ไม่มีครับไม่มีครับตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ ให้คำมั่นสัญญากับกองทัพแล้วครับว่ากองทัพ ดำเนินการตาม การแผนการที่ได้ คิดการกันไว้ได้อย่างเต็มที่นะครับรัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบ
จนจนกว่ากองทัพจะสิ้นสภาพใช่ไหมครับของกัมพูชา
กองทัพเขาครับไม่ใช่กองทัพเราครับ
ตัวสมเด็จ
กองทัพเราไม่มีวันสิ้นสภาพครับ
สมเด็จฮุนเซนที่
ประเทศไทย
นี่กองเออ
เออต้องถามให้ชัดด้วย
ใช่ แล้วบอกว่ากองทัพของเราไม่มีวันสิ้นสภาพ มีแต่กองทัพของเขาต่างหากล่ะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นภาพเป็นคลิปที่ฮุนเซนเนี่ยปล่อยแบบรัวๆเมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามเลยว่าเอ่อคิดเห็นอย่างไรกับการที่ฮุนเซนทำแบบนี้ และก็ยังบอกว่านี่มันคือมุกเดิมๆแผนเดิมๆของฮุนเซนใช่หรือไม่ค่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยจั๊บไปกินข้าวต้มที่ไหนก็มีแต่คนเข้ามาทักแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับคงไม่ต้องไปสร้างกระแสตามที่ คนต่างชาติเขาว่านะ
มันเป็นวิถีสแกมเมอร์ใช่ไหมครับท่านนายกวิธีแบบนี้
ซ้ายซ้ายไปซ้าย
การที่ตัวของฮุนเซนใช้วิธีแบบนี้มันใช้วิธีเดียวกับสแกมเมอร์ไหมครับท่านนายก
ก็ ผมผมไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับนะครับ อันนี้ประเทศไทยฮะผม ผมสนใจผมต้องกังวลแล้วก็ต้อง ต้องดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเท่านั้น
อืมไม่มีอะไรมุกเดิมๆแผนเดิมๆของฮุนเซน
ค่ะ ค่ะ
เอออย่าให้พูดว่า you know me a little go อีกนะ
<laughs> คุณรู้จักผมน้อยไป
<laughs> คุณรู้จักผมน้อยไปเออค่ะ
เอออะ จากสถานการณ์ความไม่สงบนะคะ ไปดูบรรยากาศของโรงเรียนกันบ้าง เด็กๆนี่ก็เตรียมการกันเหมือนกันนะ มีการซักซ้อมก่อนหน้านี้แล้ว
เออใช่
หากเกิดเหตุจะต้องทำยังไงล่าสุดก็มีคำสั่งปิดโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ แห่งค่ะ โดยที่คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวถึงแผนสั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่ชายแดน ว่าจะปิดกี่วันนะคะ ขณะนี้ท่านบอกว่ารอไฟเขียวจากทางพื้นที่ก่อนว่าปลอดภัยจึงจะเปิด ซึ่งเมื่อวานนี้ แปด ธันวาคมค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.รายงานปิดไปแล้ว หกร้อย กว่าโรงเรียน แต่ล่าสุดวันนี้ปิดอีก เก้าร้อยเก้าสิบ โรงเรียนแล้ว รวมแล้วนะปิด เก้าร้อยเก้าสิบ โรงเรียนค่ะ ขณะที่ในส่วนของโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของทางสพฐ.เนี่ยก็ได้มีการจัด เป็นศูนย์พักพิงเพื่อรองรับประชาชน และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่ามีโรงเรียนได้รับความเสียหายค่ะ
ตอนนี้รอไฟเขียวจากทางการในพื้นที่ก่อนนะคะว่าปลอดภัยถึงจึงจะเปิดตอนนี้เมื่อวานที่ทางสพฐรายงานเนี่ยปิดไปหกร้อยกว่าโรงเรียนแต่ว่าล่าสุดเช้านี้ ก็เป็นเก้าร้อยเก้าสิบโรงเรียนแล้วนะคะนอกจากโรงเรียนที่ปิดไปแล้วเนี่ย โรงเรียนในพื้นที่ที่ปลอดภัยเราก็ได้เตรียมจัดเป็นศูนย์พักพิงแล้วก็ได้รับ ประชาชนเข้าพักพิงในพื้นที่เหล่านั้นด้วยเขาก็ต้องฟัง ความเห็นของฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ด้วย ค่ะเราก็ประชุมกันอยู่ตลอดกับทางผู้บริหารของกระทรวง ทางอาชีวะเองก็เข้าไปช่วยคือเดิมเราเอาทีมอาชีวะไปช่วยทางภาคใต้ ตอนนี้ก็เหตุการณ์เริ่มดีขึ้นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ซ่อมไป สามหมื่น กว่าคันเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ซ่อมไปเยอะ ก็เริ่มปิดไปแล้วบางศูนย์ Fix It Center ตอนนี้กำลังขนทีมไปทาง อีสานที่ชายแดนเพื่อที่จะไปตั้งครัวอาชีวะ คอยดูแลพี่น้องที่อพยพอยู่ในศูนย์พักพิงทำอาหารให้เพราะเราจะมีวิทยาลัยการอาชีพที่เขามี อาจารย์แล้วก็นักเรียนที่เชี่ยวชาญด้านการทำอาหาร ตอนนี้
เออท่านรัฐมนตรีก็พูดถึงจำนวนของโรงเรียนที่ปิดนะคะล่าสุด เก้าร้อยเก้าสิบ โรงเรียนค่ะส่วนเมื่อสักครู่นี้ท่านพ่วงมาก็คือทางอาชีวศึกษาที่ก่อนหน้านี้ลงไปพื้นที่ภาคใต้ไปช่วยเหลือสถานการณ์น้ำท่วมมีการตั้ง Fix It Center แล้วก็ไปทำโรงครัวตอนนี้ต้องย้ายจากทางใต้มาทางภาคอีสานแล้วนะคะนี่ก็คือในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ค่ะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์นะคะ วันนี้ผู้สื่อข่าวเจอกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจี ก็ต้องถามแหละว่าเอ่อเรื่องของการเจรจาภาษีโดนัลด์ทรัมป์ที่ก็ deadline จริงๆก็ปลายปีนี้เนาะ
ค่ะ
ว่ายังคงเหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังคุยกับหน่วยงานที่เคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้เหมือนเดิมนะคะส่วนเรื่องของความกังวลใจว่าทางกัมพูชาเองเนี่ยจะเอาเรื่องนี้ไปร้องต่อโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐแล้วทางสหรัฐเองจะเอาเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มากดดันในการเจรจาภาษีหรือไม่ทางด้านของคุณสุภจีก็บอกว่าไม่ไม่ไม่คิดว่าไม่เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าท่าทีทุกอย่างของเราก็ชัดเจน
อื ม ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศของเราก็ทำหน้าที่ได้ดีมากเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาก็น่าจะเข้าใจถึงภาพรวมที่มันเห็นภาพได้ชัดขึ้นค่ะ
ค่ะ
พี่ไม่คิดว่าเช่นนั้น เพราะว่าท่าทีของเราเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศทำได้ดีมากนะคะ เราก็มีการ ดูแลในเรื่องของท่าทีของเรา ว่าในเรื่องนี้ครั้งนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งครั้งที่มี ทหารเราเหยียบกับระเบิดนะคะ เราไม่ได้ผิดเลย และเราก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ชัดเจนมาก พี่ไม่คิดว่าคนที่ มีความเข้าใจในเรื่องนี้ เพราะว่าทางกระทรวงต่างประเทศก็ได้ไปแถลงที่ ยู เอ็น ใช่ไหมคะ ก็ทำได้ดี ก็ไม่ไม่น่าที่จะมีคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนก่อเรื่องนะคะ
อืมนะก็ส่วนของการเจรจาเรื่องของภาษีกับฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ยังคงดำเนินการต่อแต่จริงๆครั้งนี้ไม่ค่อยยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวของของทรัมป์อย่างเป็นจริงเป็นจังเห็นแต่ในแฟนเพจเออว่ามีการระบุว่าเข้าใจว่าไทยเนี่ยไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนแต่ตัวของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย
ค่ะ อ่า ยังเงียบอยู่
เงียบนะรอบนี้เงียบจริงๆใช่ใช่
เงียบในประเด็นไทยกัมพูชาใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ไปสนใจทางนู่นทางอเมริกาใต้เออ่ใช่
อะไรคะ อเมริกากับอาใช แล้วก็เรื่องของอะไรนะเรื่องที่จีนจะขาย NVIDIA ด้วยไง
ค่ะ อืม
ก็น่าจะไปสนใจเรื่องนั้นตอนนี้อยู่
ค่ะ
อืม
นะคะอ่ะต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นกันบ้างค่ะที่คุณม่วยพูดถึงฮุนเซน
ค่ะ
เออเขาปิดเหรอคุณเขาปิดไม่ให้มองเห็นหรือว่ายังไง
คือเราไม่สามารถที่จะ search Facebook ของเขาได้เลยเหมือนแบบประเทศไทยเราถูกบล็อกไอ้ตัว
ค่ะ เข้าไปเห็นความเคลื่อนไหว ค่ะ
วี พี เอ็น เนี่ยตัวสัญญาณหรือเปล่าเขาบอกเอ๊ะทำไมเวลาเข้าไปเนี่ยมันขึ้นแบบนี้มันเข้าไม่ได้
เออ อ๋อ
คนก็เลยแบบแหมฮุนเซนกลัวอะไรเออกลัวรู้หรือเปล่าเมื่อวานเพิ่งจะโพสต์ภาพบัญชาการทิ้งภารกิจทุกอย่างแล้วมาบัญชาการอยู่ด้วยตัวเองแบบนี้
หรือแม้กระทั่งหลังจากปล่อยภาพท่านนายกอนุทินไงเออ
เออจ้า กลัวทัวร์ลงเหรอแต่ล่าสุดนี้กลับมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่โพสต์เช้าวันนี้นะคะหลังจากอดทนกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะโดยเอ่อ บอกว่าเพื่อเคารพข้อตกลงหยุดยิงและให้เวลาพลเรือนอพยพไปยังเขตปลอดภัยกัมพูชาได้เปิดฉากตอบโต้ตั้งแต่เมื่อคืนต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ขอย้ำว่ากัมพูชายังคงแสวงหาสันติภาพแต่จะไม่ยอมให้อำนาจอธิปไตยถูกละเมิดนี่คือเพจของฮุนเซนค่ะประธานวุฒิสภากัมพูชา ส่วนนายกรัฐมนตรีอนุทินของไทยประกาศว่าไทยวางแผนที่จะใช้กำลังเพื่อยึด สิบเอ็ด จุดแต่ยังไม่ชัดเจนว่าทั้ง สิบเอ็ด สถานที่นี้อยู่ที่ไหนเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนกองทัพกัมพูชาได้รับคำสั่งให้โจมตีทุกจุดที่กองกำลังข้าศึกกำลังรุกล้ำฮุนเซนบอกว่าเรากำลังปกป้องดินแดนด้วยป้อมปราการที่แข็งแกร่งและขีดความสามารถทางทหารที่ครบครันกองกำลังข้าศึกที่พยายามฝ่าแนวป้องกันไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันของเราไปได้และกำลังถูกต่อต้านอย่างรุนแรงสถานการณ์นี้ทำให้เราสามารถใช้มาตรการทางยุทธวิธีเพื่อทำลายกองกำลังของไทยผ่านการวางตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศค่ะ
อืม
Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ห้านะครับ โอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ แล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลาก มีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆ เพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ